สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ ในเดือนตุลาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายกันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีมีนกันสักนิดนึงก่อนค่ะ ราศีมีนถือเป็นราศีปลายธาตุน้ำค่ะ มีดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งปัญญาเป็นดาวประจำตัวค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีมีนนั้น ชอบการเรียนรู้ค่ะ สติปัญญาดี มีความเฉลียวฉลาด มีหลักการและเหตุผลที่ดีค่ะ ปรับตัวเป็น มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของโลกละโลกธาตุโลกธรรมสูงนะคะ อยู่เป็นในทุกสถานการณ์ค่ะ สามารถทำตัวแบบเข้าเมืองตาหลิวก็หลิวตาตามได้เป็นอย่างดีค่ะ รักความเจริญก้าวหน้า มีความเป็นครูบาอาจารย์อยู่ในตนเองสูงค่ะ ชอบสั่งชอบสอน ชอบให้ความรู้กับผู้อื่น เป็นนักคิดนักวางแผนนะคะ ทำอะไรมักมีหลักมีการมีแผนที่ดีค่ะ มีความโอบอ้อมอารีสูง ชอบช่วยเหลือผู้คน จิตใจดีมีเมตตาค่ะ ชอบในเรื่องของบุญทานการกุศล ชอบในเรื่องของการถือศีลปฏิบัติธรรม สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ และมักมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ มีซิกเซนส์ดี คาดการอะไรล่วงหน้าได้แม่นยำ ฝันแม่นค่ะ ชอบศึกษาค้นคว้าในเรื่องของศาสตร์ลี้ลับเร้นลับ เช่น โหราศาสตร์ เวทมนต์คาถา ไสยศาสตร์ ดาราศาสตร์ ความลับในกาแล็กซี่ หรือสิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกโลกค่ะ กริยามารยาทนั้นก็มักเรียบร้อยงดงามนะคะ เข้าผู้หลักผู้ใหญ่เก่งค่ะ และหากจะเปรียบเทียบกับบุคคล ก็มักจะเปรียบเทียบกับบุคคลประเภทครูบาอาจารย์ ผู้พิพากษานักกฎหมาย แพทย์ พระสงฆ์ นักบวช หรือว่านักปรัชญาค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงกันที่ลัคนาราศีเกิดนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการทราบลัคนาราศีเกิด ท่านสามารถนำวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดที่แน่นอนและจังหวัดที่เกิด เข้าไปผูกดวงวางลัคนาได้ฟรีที่เว็บไซต์พยากรณ์ ดอท คอม ค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในเดือนตุลาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ดวงชะตาของชาวราศีมีนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งการทำนายดวงนี้นะคะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้น ก็จะมีดวงดาวตั้งรับที่แตกต่างกันออกไปค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าชาวราศีมีนในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ในเดือนตุลาคมนี้ ดาวพฤหัสบดี เทพเจ้าแห่งสติปัญญา ซึ่งเป็นดาวประจำตัวและดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีมีนนะคะ เดินจรได้เกณฑ์เกษตราธิบดีค่ะ และเดินหน้าแบบติดพลังเทอร์โบเลยล่ะค่ะ โดยการเดินหน้าแบบติดพลังเทอร์โบนั้น ก็เป็นมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ ซึ่งในตำแหน่งนี้หมายถึงตำแหน่งแห่งความมั่นคงและความเจริญเติบโตค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีมีน มีความเติบโตมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน รวมถึงได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ในวงการงานหรือว่าหัวหน้างานเป็นอย่างดีอีกด้วยล่ะค่ะ เรามาดูกันในเรื่องกิจกรรมการงานของชาวราศีมีนกันนะคะ ในเรื่องของการงาน ในเดือนตุลาคมนี้ ชาวราศีมีนจะยังคงโฟกัสไว้กับเรื่องของกิจกรรมการงานสูงค่ะ โดย ในเรื่องของการโฟกัสเรื่องกิจกรรมการงานนั้นก็โฟกัสต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะ ก็เรียกกันว่าชาวราศีมีนนั้นมีปณิธานในเรื่องของการทำงานเลยล่ะ ซึ่งอาจจะหมายถึงภายในใจของท่านนั้นมุ่งมั่นถึงความเติบโตนะคะสำหรับบางท่านเนี่ยอาจกำลังคิดการใหญ่อยู่ เรียกว่ากำลังคิดใหญ่ทำใหญ่อยู่นั่นแหละค่ะ ดวงชะตาของท่านนั้นมีเกณฑ์เติบโตเจริญก้าวหน้า สำหรับท่านที่คิดจะปรับเปลี่ยนงานโยกย้ายงาน ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีงามนะคะ ท่านที่คิดว่าจะขยับขยายกิจการ หรือว่าคิดว่าจะเริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ ก็ถือเป็นช่วงที่ดีอีกช่วงหนึ่งค่ะ ท่านที่ทำธุรกิจการค้า ก็ถือเป็นช่วงที่ซื้อง่ายขายคล่องนะคะ ธุรกิจก็มีเหตุแห่งการเจริญเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น ส่วนท่านที่รองานก็มีโอกาสได้งานค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของเงินเงินทองทองบ้างนะคะ ทางด้านการเงินในเดือนตุลาคมนี้ ถือเป็นช่วงที่เงินมาไวไปไวค่ะ ท่านจะมีเขตแห่งการรับจำนวนมากและก็จ่ายจำนวนมากค่ะ เรียกว่ารับมากจ่ายมากนั่นเอง โดยรายรับในฝั่งขาเข้านะคะ จะยังคงเข้าอย่างต่อเนื่องค่ะ เนื่องจากดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินนั้น เดินจรทับดวงชะตาของท่าน ตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคมนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้เลยล่ะค่ะ เปรียบเสมือนดั่งเงินทับตัวท่านนะคะ หมายถึงชาวราศีมีนก็จะมีโอกาสมีช่องทางในส่วนของการที่จะได้รับรายได้เพิ่ม เช่นอาจจะมีเงิน โอ ที เพิ่ม ได้เงินโบนัส หรือว่าได้เงินทิปเพิ่มนะคะ หรืออาจจะได้เงินจากผลประโยชน์รายได้อื่นๆ ท่านก็จะมีสภาพคล่องทางด้านการเงินในฝั่งขาเข้าที่ดีงามเลยล่ะค่ะ โดยดีต่อเนื่องไปตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคมนี้ไปจนถึงช่วงปลายปีเลยล่ะค่ะ แต่รายจ่ายค่ะ รายจ่ายนั้นก็จะมีมากเป็นเงาตามตัวเลยนะคะ เนื่องจากดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีมีนนะคะ เดินจรพักองศาต่อเนื่องมาจากเดือนก่อนค่ะ และพักองศาถอยหลังข้ามราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีน ตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคมนี้เป็นต้นไปจนถึงช่วงปลายปี ก็ขอให้ชาวราศีมีนนั้น มีความระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายสักหน่อย ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้ว รายจ่ายของชาวราศีมีนในเดือนตุลาคมนี้นะคะ แล้วก็ตลอดไปในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้อีกด้วยก็มักจะเป็นไปในเรื่องของการซื้อทรัพย์สินขนาดใหญ่ค่ะ หรืออาจจะเป็นไปในเรื่องของการลงทุนหรือว่าการขยับขยายกิจการนั่นเอง ก็หมายถึงรายจ่ายนั้นไม่ใช่รายจ่ายเพื่อการฟุ่มเฟือยแบบกินเที่ยวอะไรนะคะ แต่มักจะเป็นรายจ่ายที่มีประโยชน์ ซึ่งซื้อทรัพย์สินขนาดใหญ่เข้าบ้าน หรือว่าเข้ากิจกิจการของท่าน หรือว่าเข้าโรงงานของท่าน เอาว่าง่ายๆก็คือเป็นรายจ่ายที่เป็นประโยชน์สำหรับท่านนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของ รักๆใคร่ๆกันบ้างนะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ ท่านมีโอกาสพบเจอบุคคลที่มีบุคลิกลักษณะดูภูมิฐานน่าเชื่อถือค่ะ มีคารมคมคายที่ดีจนทำให้ท่านนั้นหลงเคลิบเคลิ้มได้เลยละค่ะ และถ้าหากท่านมีโอกาสได้พูดคุยกันนะคะ แล้วเคมีตรงกัน ท่านก็สามารถที่จะสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องไปได้ค่ะ ส่วนในคนมีคู่นะคะ สำหรับคนมีคู่ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนค่ะ ท่านจะมีความคิดเห็นที่ไม่ค่อยลงล็อกลงตัวกันสักเท่าไหร่กับคนรักคู่ครองของท่านนะคะ หรืออาจจะมีเหตุแห่งการโต้เถียงที่ทำให้แสลงหูกันไปมา และสำหรับบางท่าน คนรักคู่ครองอาจมีเหตุให้ต้องเดินทางไกล ทำให้ท่านนั้นต้องมีเหตุแห่งการพลัดพรากห่างไกลกันชั่วคราวค่ะ ส่วนในช่วงสามสุด สามสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะคะ ก็คนรักคู่ครองของท่านก็จะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานหรือการเงินค่ะ อาจจะทำให้บางทีเนี่ยก็คือพอให้ท่านนั้นมี ความสุขหรือว่าความชื่นใจหรือว่าได้ร่วมแสดงความยินดีไปกับเขาด้วยนะคะ หรือสำหรับบางท่านนั้นคู่ของท่านอาจจะได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณอะไรบางอย่าง ซึ่งก็ทำให้ท่านนั้นพลอยมีความสุขแล้วก็ได้มีโอกาสร่วมแสดงความยินดีกับคนรักคู่ครองของท่านค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพพลานามัยกันบ้างนะคะ ดาวพระอังคารเดินจรทับดวงชะตาของท่าน ตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคมเป็นต้นไป ไปจนถึงช่วงปลายปีค่ะ ซึ่งดาวพระอังคารในตำแหน่งนี้ถือเป็นคาดลัคนาราศีเกิดค่ะ ท่านมีเกณฑ์ในการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือว่าเลือดตกยางออกอยู่บ้างนะคะ ขอให้ท่านระมัดระวังรักษาสุขภาพให้ดีสำหรับท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรอุตสาหกรรม หรือเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของอุปกรณ์ที่มีความแหลมคมหรือว่ามีความร้อนนะคะ รวมถึงท่านที่ขับขี่ยวดยานพาหนะ ก็ขอให้ท่านนั้นมีความระมัดระวังรอบคอบเป็นพิเศษค่ะ และในประเด็นนี้นะคะ ขอให้ชาวราศีมีนนั้นอย่าได้ตกอกตกใจไปค่ะ เพราะการทำนายดวงนั้นถือเป็นแนวโน้มค่ะ ก็แนวโน้มนั้นท่านก็ไม่ควรจะนำเอาไปเครียดหรือว่ากังวลใจมากจนเกินเหตุนะคะ แต่ควรรับคำทำนายนี้ไว้เพื่อนำไว้เตือนสติ ให้มีความรอบคอบเป็นพิเศษมากกว่าค่ะ โดยอาจารย์กบนั้น ตัวอาจารย์เองก็มักจะตรวจดวงชะตาของตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะ หากตรวจดวงชะตาตนเองแล้ว รู้สึกว่าในช่วงใดก็ตามมีสุขภาพที่เสื่อมโทรมหรือว่ามีเกณฑ์อุบัติเหตุเกิดขึ้น ก็มักจะกล่าวกับตัวเองทุกวันค่ะว่า ฉันมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง และแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกสถานการณ์ เพราะตัวอาจารย์กบนั้นมีความเชื่อว่า พลังจิตของเราที่พูดย้ำไปย้ำมาอย่างเข้มแข็งนั้นนะคะ จะเป็นตัวกำหนดความแข็งแรงแล้วก็ความโชคดีในชีวิตของเราได้ค่ะ อีกทั้งเรายังควรหมั่นทำบุญให้บ่อยๆอีกด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังบุญญาฤทธิ์ให้คอยปกป้องคุ้มครองดวงชะตาของเรา ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหมดทั้งปวงอีกด้วยล่ะค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของโชคลาภบ้างนะคะ สำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ ดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวโชคลาภของท่าน เดินจรทับดวงชะตาค่ะ ซึ่งดาวจันทร์นั้นก็หมายถึงใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ หมายถึงจิตใจที่โอบอ้อมอารีค่ะ ดังนั้นในวันหวยออกหรือว่าก่อนที่ท่านจะเสี่ยงโชคนะคะ ขอให้ท่านยิ้มแย้มแจ่มใสหัวเราะอย่างร่าเริงตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสและหัวเราะร่าเริงแบบนี้ไปจนถึงช่วงหวยออกเลยนะคะ ในวันหวยออกเนี่ย ท่านอย่าพยายามไปหัวร้อนอะไรกับใครเขา หรือว่าอย่าไปอารมณ์เสียใส่ใครนะคะ ยิ้มยิ้มยิ้มค่ะ หัวเราะหัวเราะหัวเราะเข้าไว้ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นการยิ้มและหัวเราะเพื่อเตรียมรอรับโชครับลาภนั่นเองค่ะ ส่วนในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ ท่านมีโอกาสจะเกิดโชคลาภจากคนรักคู่ครองหรือว่าหุ้นส่วนในการประกอบธุรกิจหรือเกิด โชคลาภจากเพศตรงข้ามนะคะ หากท่านต้องการจะเสี่ยงโชค ก็ขอให้บุคคลดังกล่าวนี้ช่วยส่วนช่วยเสี่ยงโชคให้แก่ท่านนะคะ หรือว่าท่านจะใช้วิธีการร่วมกันซื้อเอ่อเช่นเข้าหุ้นส่วนกันค่ะ เช่นออกเงินกันคนละครึ่งกับบุคคลดังกล่าวเนี่ยเพื่อร่วมกันซื้อเลขซื้อโชคดังกล่าว ก็มีโอกาสจะได้ลุ้นโชคกันนะคะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีมีนนั้น โชคดีมีความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จดังความมุ่งมา่ปรารถนา ทำงานก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆนะคะ ได้เงินมากๆ ซื้อหวยก็ขอให้ถูกหวย ซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่ เฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ กบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าต้องการตรวจเช็คดวงชะตาแบบละเอียดกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวและแจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยละค่ะ สวัสดีค่ะ